นะครับ อย่าแปลว่าหล่อนอยู่ในเตียงนะครับ เพราะถ้าแปลตามศัพท์ she แปลว่าหล่อน was แปลว่าเป็นอยู่คือ in แปลว่าใน bed แปลว่าเตียง หล่อนอยู่ในเตียงไม่ได้เข้าไปมุดใต้เตียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> แปลว่าหล่อนเข้านอนนะลูกนะ
มาเรียนกันต่อหน้าที่ สิบห้า นะครับนะหนังสือ Smile หก วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หก ทั่วประเทศนะครับนะที่ใช้หนังสือเล่มนี้ มาขึ้นเรื่องใหม่นะครับนั่นคือ job survey นะครับ survey แปลว่าสำรวจนะครับ job แปลว่างานหรือแปลว่าอาชีพนะครับ มาสำรวจการงานหรือสำรวจอาชีพกันนะครับนะ โดยเขาบอกว่าให้ choose five jobs นะครับ ให้เลือกอ่าเลือกนะครับนะไม่ใช่เลิกแหมคุณครูพิมพ์ว่าเลิก เลือกครับ choose แปลว่าเลือก ให้เลือกงานนะครับห้าอาชีพนะครับนะห้าชนิด แล้วก็ make a chart นะครับ ให้ทำชาร์ตขึ้นมา โดยในชาร์ตนั้นเขียนว่า job นะครับ ก็คืองานอะไร แล้วก็ name ชื่อนะครับ ใส่ชื่อนักเรียนในห้องเรียนลงไปนะครับนะนักเรียนใส่ชื่อ A B C D หรือชื่ออ่าอ่าสมบัติ ชื่อนิตยาชื่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับนะเขียนให้ครบทั้ง ห้า คน แล้วก็อย่างน้อย ห้า อาชีพ คุณครูก็เขียนมาว่า teacher นะครับ คุณครู pilot นะครับนะนักบินนะครับ taxi driver นะครับ คนขับแท็กซี่นะครับ nurse นะครับ นางพยาบาล แล้วก็ artist นะครับ ศิลปินเป็นต้นนะครับนะนี่คืออาชีพ ก็ใส่ชื่อเข้าไปเลยนะครับนะชื่อใครก็ว่าไปนะครับนะ ใส่ได้หมดนะครับใส่ชื่อเข้าไป แล้วแต่นะครับในคุณครูเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ว่ากันไปนะครับ แล้วข้อที่สามนะครับเขาบอกว่าให้ ask ให้ถามนะครับ your friend เพื่อนของคุณนะครับ and และให้ write ให้เขียน their names ชื่อของเขาลงไป on the chart ในชาร์ตนั้นนะครับนะ แล้วก็ตั้งคำถามสองคำถามตั้งคำถามคำถามนี้นะครับได้ให้ตอบคำถามนี้ถามว่า do you want to be an actor คุณต้องการที่จะเป็นดาราใช่หรือไม่นะครับ หรือคุณชอบอ่าเป็นนักแสดงใช่หรือไม่นะครับนะ คุณต้องการนะครับนะในที่นี้โทษทีครับต้องต้องแปลให้ตรงตามคำศัพท์เลยนะครับนะ ไม่ใช่ do you like นะครับ do you want want แปลว่าต้องการนะครับคุณครูแปลให้ตรงตามคำศัพท์ไปเลย คุณต้องการเป็นนักแสดงใช่หรือไม่นะครับ ถ้าชอบก็นะครับถ้าไม่ชอบนะครับตอบว่า no I don't นะครับ แปลว่าไม่ชอบ ถ้าชอบนะครับ ถ้าถ้าต้องการโทษทีครับนะ คุณต้องการเป็นนักแสดงใช่หรือไม่ถ้านักเรียนต้องถ้าไม่ต้องการนะครับ ก็ตอบ no I don't ถ้านักเรียนต้องการเป็นนักแสดงนะครับ ก็ตอบว่า yes I do ถามด้วย do นะครับนะก็ต้องตอบด้วย do นะครับนะ do you want to be an actor ตอบ no I don't อย่าไปตอบ no I am not ไม่ได้นะครับนะ ถาม do ตอบ do นะครับ yes ก็เหมือนกันนะครับนะ yes I do ไม่ใช่ yes I am นะครับ โอเคครับ เป็นนั้นว่าจบหน้า สิบห้า นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,